แต่ว่าว่าตามอาวุโสแล้วยังคงไม่ถึง
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ วันหยังวะ
9 นะคะ
วันพุธ วันพุธนะครับ วันพุธ เดือนอิหยังนี่
โอ้ย
วันพุธ
มกรา
กุมภา
เออ กุมภา
วันพุธที่ 20 บ่ ที่ 20 กุมภา
21
21 21 นะครับ กินข้าวพี่น้อง นั่น ข้าวหมูกรอบไข่ดาว
แต่ว่าท่านเกิดหลังปีงบประมาณ
ไข่เวียงไข่ดาวถามเลย แต่ไข่ดาวเลย คือบ่ซื้อสดนะ
ส่วนบิ๊กโจ๊กแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการปี
ทีมงาน อย.ศิลป์นะครับ สามคน สามคนไปได้ทุกที่นะครับ ค่ำไสนอนหั่น ทีมงานนี้
ผ่านมรสุมลูกนี้ไปได้เนี่ย
มื้อแลงสัญญากันว่าสิไปแล่นนะครับ ไปแล่นอยู่สวนสาธารณะจัก 10 กิโลครับ นะครับ
ว่า
โอ้ ก็แล่น ต้านี่จัก 15 120 นี่นะครับ แล้วเลิกงานพุ้นละ 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งนะครับ ไปแล่นกัน
ค่ะ แต่ว่าเมื่อวาน
เนาะ กินข้าวกันครับ
ดิฉันถามท่าน